สนุกสุดมันไม่เกรงใจใคร ต้องฟินเวอร์รวยเวอร์ฟินแปดแปดเกมเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามากับเกมไดโนเสาร์ซะหน่อยนะครับ เกมไดโนเสาร์นี่บอกเลยว่ามีทีเด็ดให้ทุกคนแน่นอนนะครับนั่นและเกมนี้สามารถซื้อฟรีเกมได้นะครับอันดับแรก เราก็ต้องดูความเสี่ยงของเราเลยนะครับ ศึกษาความเสี่ยงของเราเลยว่าความเสี่ยงของเรามีอะไรกันบ้างนะครับนะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเปิดศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะครับอะไรก็ตามโลกใบนี้ล้วนดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะ โอเคนะฮะ scatter หน้าตาเป็นรูปภูเขาไฟนะครับ Y เป็นรูปไดโนเสาร์อ้าปากเขียนว่า Y นะครับไดโนเสาร์จ่ายแพงสุดก็คือไอ้ขอบเหลืองนะครับลองเป็นขอบชมพูลงมาเป็นไอ้ตัวม่วงนะครับเป็นไอ้คอยาวเป็นไอ้หัวเขียวแล้วก็เป็นนกนะครับตามด้วยสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษนะฮะเกมนี้บอกเลยว่ามีตัวคูณให้ด้วยนะครับนะเป็น Megaways ที่มีตัวคูณนะครับดูดิครับถ้าเราแตกหนึ่งครั้งนะครับตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นไปนะฮะแบบนี้เลย สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูการซื้อ feature เลยดีกว่านะฮะถ้าใครไม่ซื้อก็สามารถหมุนเข้าได้นะครับเกมนี้สามารถหมุนเข้าได้นะครับนะหมุนไปเรื่อยๆก็เข้าได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูการซื้อ free game ราคา สามพัน นะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับเกมนี้ปกติใช้แค่สี่ scatter ในการเข้า free game นะครับแต่ถ้าได้เยอะกว่าสี่แบบนี้นะครับก็จะได้สิบสอง free game นะครับปกติได้แค่แปด free game นะอ่ะแล้วก็ตัวใน free game นะครับตัวคูณจะขยับเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งใน turn นั้นก็คือการแตกนั้นๆนะครับตัวคูณก็จะขยับตามไปตามไข่ตามไข่ไดโนเสาร์นะฮะ แล้วก็ทุกทุกครั้งที่เปลี่ยนการหมุน spin นะครับตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งด้วยนะครับเช่นครั้งที่หนึ่งตัวคูณเริ่มต้นที่คูณหนึ่งครั้งที่สองตัวคูณเริ่มต้นที่คูณสองครั้งที่สามตัวคูณเริ่มต้นที่คูณสามเลยนะครับนะอ่ะยิ่งเราได้บวก free game มากยิ่งเท่าไหร่นะครับตัวคูณรอบท้ายๆก็จะเริ่มต้น มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่แหละคือข้อดีของเกมนี้นะครับที่มันให้ตัวคูณมาได้หนักเรื่อยๆนะตอนนี้อยู่ที่คูณหกนะครับอยู่ที่คูณหกแต่ยังบวก free game มาอยู่ครับตอนแรกๆเนี่ยยังไม่ซีเรียสนะครับนะขอให้ได้จำนวน free game เยอะๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปหวดเอาตอนหลังๆนะฮะตอนนี้เริ่มต้นที่คูณเจ็ดแล้วคูณแปดแล้วครับต้องเอาแล้วนะช่วงนี้คูณแปดคูณแปดคูณเก้าคูณสิบเนี่ยต้องมาแล้วครับต้องลุ้นให้มันมาแล้วนะถ้าไม่มาในช่วงนี้เริ่มแย่แล้วครับนะบวก free game อีกหนึ่งครับค่อยยังชั่วไปหน่อยค่อยยังชั่วไปหน่อยครับนะเออตอนนี้คูณสิบแล้วครับเริ่มต้นที่คูณสิบแล้วนะครับนะอ่ะคูณสิบมาก่อนครับสวยๆไปที่ร้อยยี่สิบอือไหนหัวเขียวไม่มาโอ้โหแล้วคูณสิบเอ็ดแล้วครับตอนนี้อุ้ยมีวายมาด้วยแล้วบวก free game ไปอีกหนึ่งด้วยครับนะสวยๆกันไปครับจังหวะนี้สามร้อยห้าสิบสองนะครับบวก free game ไปอีกหนึ่งด้วยนะครับต่อไปจะเริ่มต้นที่คูณสิบสองเลย นะครับโอ้โหนี่แหละที่เด็ดของเกมนี้นะฮะดู อือหือ แล้วดูครับ คูณสิบสี่แล้ว บวก free game ไปอีกหนึ่งครับอือหือ ตอนนี้เริ่มต้นที่คูณสิบห้าแล้วนะครับ ยังไม่มาฮะ อือหือคูณสิบหกครับ บวก free game อีกหนึ่งด้วย สวยๆป่ะ นี่ครับสวยๆครับ พันสี่ร้อยสี่สิบครับ อือหือ พันหกร้อยสามสิบหกเลยครับนะ เออ ต่อไปจะเริ่มต้นที่คูณสิบเจ็ดเลยนะครับนะหนักๆทุกเม็ดแน่นอนนะครับ สวยๆครับ มีบวก free game อีกหนึ่งด้วย อุ้ย มีขอบทองมาครับดีเลย อือหือสี่ร้อย ก็พอได้อยู่ครับนะเก้าร้อยเก้าสิบสี่ครับนะต่อไปเริ่มต้นที่คูณสิบแปดเลยนะครับนะหนักๆทุกเม็ดแน่นอนนะครับ ดู โอ้โหร้อย โอ้โหสี่ร้อย อุ้ยดี พันหกเลยครับ อุ้ยดีมาอีกหกร้อยครับอือหือมาอีกเจ็ดร้อยครับ โอ้โหหนักๆทุกเม็ดครับบอกเลยครับ สามพันห้าร้อยสี่สิบ เลยครับ ว้าวนะครับแล้วบวก free game อีกหนึ่งด้วยนะฮะโอ้โห อะไรมันจะแตกขนาดนั้นครับนะบอกแล้วว่าครับวันนี้ผมมานำเสนอเกม แบบคุ้มๆเลยเกมคุ้มคุ้มเลยครับมาอีกแปดร้อยอุ้ยมาอีกสามร้อย อือหือบอกแล้วครับนะ พันสองร้อยเก้าสิบสองครับนะจะหมื่นแล้วครับ จะหมื่นแล้วครับอือหือไปสวยๆครับ โอ้โหสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบครับเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยมาอีกพันหนึ่งครับ โอ้โห มาอีก หนึ่งพันแปด บาทนะฮะ ของดีทีเด็ดเลยนะครับนะใครสนใจก็รายละเอียดด้านล่างเลยนะครับ ดูยังไงอุ้ยร้อยกว่าบาท โอ้โหแล้วดูดิครับ ยี่สิบสอง free game นะครับบอกเลยว่ามันไหลจริงๆทีเด็ดจริงๆสำหรับเกมนี้นะครับ โอ้โห Jurassic Kingdom อยู่ในค่าย Pg นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สนุกสุดมันไม่เกรงใจใครต้องฟินเวอร์รวยเวอร์ฟินแปดแปดเกมเท่านั้น